โอเคอารมณ์มึงล่ะวะบูบูขึ้นไปแล้วจนบูบูขึ้นไปแล้วบูบูแท้มากๆเลยสุสวยเนาะทีนี้มาจนวีดีโอวีดีโอย้ายมดอ่ะดีตักเฉิ่มๆ Shit อ่ะเนี่ยป่ะเนาะจนบูบูเล่ได้เนี่ยตะคาได้ชินหยาบปีรวมมาขึ้นไปเนาะกูคิดอะไรมาแล้วสรแล้วเบอร์1อลุโลปีนบโลกั่นมั้ยกว่าสุโลดาอลุโลปีนบโลกั่นมั้ยสุแล้วกูอ่ะเปลาะชินน่ะอ่ะบลูเปลาะมั้ยจนโยเปลาะมั้ยเนาะ สาหรีเนี่ยบีนหน้ามาสาหรีจัะนอนเต็มบินไหมอ่าแล้วเราบิบอลลูกแกมเป็นโซลูชันทำงานเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้วสุราแล้วเราทำงานเสร็จแล้วสุราเราเป็นโซลูชันแล้วเราบีดัวบีบอเนาะได้เบียร์แล้วเราบีดัวบีบอเนาะอ่าตเก็บบอลลูกแกมเป็สุดาปลาได้ด้วยแล้วเราบีสุรบเชตวามะเนาะทำงานเสร็จแล้วจะไปแตะบอลจะไปแตะบอลสุราบอลลูกแกมไหมแล้นะคุปปองอะไรต่อทำงานเสร็จแล้วจะไปแตะบอลตัวเนาะอ่า မြန်မာလိုနဲ့အဓိပ္ပာယ်ပြန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အလောက်လောက်ပြီးသွားရင်ဘလုံးသွားကံမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ်။ Okay အစီမြန်မာလိုထီပါနေနော်။အဲ့ဒါနံပါတ်10အာနောက်ထပ်နံပါတ်2မှာကြတော့အာยีชูပြီးရင်ဈေးသွားမယ်ကွာ။ยีชูပြီးရင်ဈေးသွားမယ်ဆိုတာဘလိုပြောမယ်။ยีชูတာကြတော့အာနမ်အာပြီးရင်ဆိုတာကြတော့အာနမ်စစ်လဲဆိုတော့ยีชูပြီးသွားပြီးပေါ့နော်ဒီလောက်ပဲပြောမယ်ဆိုရင် ยิชูีีดวงยิสุดระดีแบบที่ปาเดเ่อน้าเสร็จแล้วสุดระยิ่งชูปีดวปอนอแต่ไม่ดีมาจ้ารอยิ่ชูปีสีดวไม่สุดระปาเด้ด้วยอาบน้ำเสร็จแล้วสุดระกัจรอิยิ่ชูบีดวงปอนองอาบยืดแขนเสมไมอ่าจะไปตลาดปอนออาบน้ำเสร็จแล้วจะไปตลาดสุรุชยิยงชูปีดวงสีดวงไม่สุดระดีแบบที่ปาเด้แต่ในันนี้ปอน้อจะนมา မီမီတိုင်ရင်တော့နော်ထိုင်းစကားလေးညှောက်ယူပြီးသွားတာကျွန်တော်အနံ့နေလုတ်သွားတော့မှအချိန်ရှိတော့အင်ကဖုန်းလာလို့ခ ුණ ာအင်ကဖုန်းဖုန်းနဲ့ပြောလိုက်တာပေါ့နော်အဲဗီဒီယိုလုံးဝအချိန်လေး countplot ပါပါလေโอเคအမှတ်နှစ်မှာကြတော့ရီချူပြီးသွားရင်ဈေးသွားမယ်ပေါ့နော်အနံ့ဆင်လဲလောက်ဈေးသွားတယ်မီမီပြောလို့ရရနော်ရီချူပြီးသွားရင်အာရွှေရှင်သွားကြည့်မယ်သမဟုတ်711သွားမယ်ပေါ့နော် อัลมูร uhm ิเกลโลย่าเดนอออมายีอะนาโกอะตองแตมุเบลูเด่นัมเบอร์4ตวาเมนัมเบอร์4จาโรทมิซาปี้ยอนายูเมปอเนาะทมิซาหาจาโรกินข้าวเอ้ากินข้าวทมิซาปี้บีสุรุชินกินข้าวแล้วอะดิมาจาโรทมิซาปี้ยทมิซาปี้ยอนายูเมสุราผิดแต่ตั้วกินข้าวแล้วสุราบลูผิดตัวมาเลยสุรา ทมิซาบีสุรไดเบียนสทมิซาบีสุรพี่ตัวเมนทมิซาบีสุระพี่ตัวเมทมิซาบีนาอู่เมนาอยู่มาสุระกาจะรอบพับผ่อนจะไปพับผ่อนจะพับผ่อนบ่เนาะจะพัผ่อนนาอเมกินข้าวเสร็จแล้วจะพับผอนสลชินทมิซาบีนาอยู่เมสุรดเบยนตุบายน่อเงี plugin, ้วมาลที่มาเลยเนาะ กินข้าเสร็จแล้วสุดาเราไปสูู่ชที่มีซาบีบีสุดาดีแบจบปาเน,า,า,น,นบบา,า,าะกินข้า,สสา,บบา,สาเาสร็จแล้วจะพับผลพับผลในตัวแรมนในตัวแรมสู่รูชียท่มีซาบีบีสุดากินข้าเสร็จแล้วสุดาดีแบที่มีซาบีี่ตัวมาเนาะกินข้าเสร็จแล้วจะพับผลมีจิตัวมาดีเบียเนาะน้าแล้ไม่รู้ทำไมเนาะโอเคบ้างงาลบางงานอาจารอเราลสูร တက်ရှင်လုတ်ပြီးရင်ငွေချင်းနဲ့တွေ့မယ်กว่าဆိုလိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတက်ရှင်လုတ်ပြီးရင်ငွေချင်းနဲ့တွေ့မယ်ဆိုတဲ့ဟောနော်အဓိပ္ပာယ်ကိုကျွန်တော်တို့အတိုင်းဘလုပြောလဲဆိုတော့အာทําความสะอาดทําความสะอาดสุราตัชิလုတ်တောက်ပြောတာเนาะทําความสะอาดบ้านบ้านဆိုတာအိမ်ကိုပြောတာทําความสะอาดบ้านเสร็จแล้วสุรากาเจ้าทําความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเราไป solution ไอ้ท่านชี้โลกวิถีโบนโอตูดีเบียดีมากจ้ารอตั้งยังไงเนี่ยตัวตุ้ยแมื่สุระปาเดตัวทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเสร็จแล้วจะไปเจอเพื่อนจะไปเจอเพื่อนตั้งยังไงจินงหัวตุ้ยแม่ในคุณสุลองตัววิโรจน์โยมัยสุริชีทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วจะไปเจอเพื่อนสุรากาจารอตั้งยังไงจิ้งไอ้ท่านชี้โลกวิถีตั้งยตงไงจินงดูเนี่ย ก็ถุ่มเลยสุดะอดิบไปป่ะได้จ้ะเนาะเบอร์5บนเบอร์5เนาะขอป้อมมาดูทีมาเนาะเบอร์6กูตัวมาแล้วแต่อ้ายยิเปียวเลยหน่อยเนาะอ่ะกูกูอ่ะต้องตะหมูไว้ดูดิอ๋อเบอร์6กูตัวมา0เหวพี่ไอ้เปียนมั้ยกัว0เหวพี่ไอ้เปียนมั้ยสุดาบรู้เปียวมั้ย0จ๋าတော့ตะละเนาะโอเคท่าได้ป่ะ ที่ซืไว้กพี่ซื้อไว้บีมโนือเลยดีกว่พี่ซืเวบีพี่ซจากร้ราของวันเราจราระซื้อโนอ๋อซื้อของสุดาพี่ซเวดาตัวราบพิบาเดซื้อของสุดาพี่ซื้อเวลาพ์เดพี่ซอบีอเดียเมสุดาเราจราร,าร,าร,าจรา้ซื้อของเสร็จแล้วจะกลับบ้านเนาะ ซื้อของเสร็จแล้วจะกลับบ้านสุรากระเจาะปิ๊ศิวะវិញอิ่มเปลี่ยนมั้ยสุดะไอ้แบบจิไปเนาะซื้อของเสร็จแล้วจะกลับบ้านสุดาจนช่องเนี่ยโฟลโลว์มึงเลยอ่ะดิโฟลโลว์ลงตัวบ่ารู้เปล่าจิมมาเลยบ่าเพิ่นเลยสรุปจนมเนต้ายปอนเนาะคนไหนกันคนไหนอันนี้คุณไอ้จาร์มาจนไลฟ์ลွှင့်พี่รอท้ายสกาเลีญแน่นหนูโชว์ปี้นี่ล่ะเพิดแต่ตั้วปอนเนาะมเนอซอยสรุปหน้าไหนบ่าหน้าน่ะติปิแล้วไลฟ์ลွှင့်ตาบ่ามาบ่รู้อ่ะกูเลยជីบ่าอ๋อ อ่านแล้วญหน้าติดไปแล้วเนาะอือนี้ดิใบไตน่ะอ่าวีดีโอวีดีโอไฟล์ลงน่ะดีปုံขึ้นป่ะโอเค0เวเปลี่ยนเนาะปิสิเวเปลี่ยนอย่างงี้เหมือนสมมุติว่าซื้อของเสร็จแล้วจะกลับบ้านเนาะอะปิสิเวเปลี่ยน0เวเปลี่ยนอย่างงี้เหมือนเนาะแล้วคนนี้เอาตามมั้ยแล้วคนนี้มาจ้ะรอยีชูพี่ญซี้ดวามญีชูพี่ญซี้ดวามญีชูเราจ้ะรออํานัน อาบน้ำสุรายีชูเราเปลี่ยว้าิปเนาะโอเคยีชูบีสูรช่ยยชูบีบีสูรเชี่อาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วสุรากจายยีชูบีบีสุดป่าเนี้อาบน้ำเสร็จแล้วสุรายีชูีตัวบีามที่มาจะเรายีชูบีีสุว่ามสุราป่เลยเต้อตัวสดว่า่ป่เตัวยีชูบีบีอันนี <ium> ้ยีชูบีีตัวมนเนาะอาบน้ำเสร็จแล้วสุรา อาบน้ำเสร็จแล้วจะไปตลาดจะไปตลาดสุรา迦เจลมาแล uh, <Quite. S 2> ้วจะไปตลาดติล่ะสีตัวเราตัวหรจะไปตลาดสีตัวแหม่ก็น้ออาบน้ำสวยยิชุราเสร็จแล้วสุราปีปีโดปีบีจะไปตลาดสีตัวแหม่อกคน้องบางในโตอาบน้ำเสร็จแล้วจะไปตลาดสุรา迦เจลหรอยิชุบยี่สีตัวแหม่สุดเลดีไปชุวป๋าเนี่ย เยือนนาล่เมลุติดมาเลยเนาะเอาป่ะดิชุกินซี้ดวาเมสืเรอธิเบยอ่ะจ่ารอท้ายหลุนน่ะบลูบอกเลยซื่อรอตันถั่ว4อ่ะน้ําเสร็จแล้วจะไปตลาดส่วนยิชุกินซี้ดวาเมสืเรอธิเบยป่ะแลโอเคเบอร์10ดวาเมเบอร์10มาจ่ารอกาฟีตอกปี้ยินเอาท์ดวาเมกาฟีตอกปี้ยินเอาท์ดวาเมสืราจ่ารอท้ายหลุนน่ะบลูบอกเลยซื่อ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วจะไปทำงานดื <c oughs> <c oughs> <médico> ่มกาแฟเสร็จแล้วจะไปทำงานสุราจาระดื่มสุราเต้าดาบสุระเนาะกาแฟสุรากาแฟพี่ป๋าเด็ดเสร็จแล้วสูรุ่งชีพีบีปีดอปีบีเนี่ยบ่เนาะดื่มกาแฟเสร็จแล้วสุราจาระกาแฟเต้าบีดวปีต้มหูกาแฟเต้าบีดอวีเงบ่เนาะอ่าดื่มกาแฟเสร็จแล้วจะไปทำงานจะไปทำงานสุราลูกตาลงเหมสุราดีแบบป๋าเด็ด ดื่มกาแฟเสร็จแล้วจะไปทำงานสุดากาแฟต้องดีตัวนี้จะไปทำงานเราตัว,วลรงแรมมิบัวดาไตเลต้าจีนหรือดวงอินเดียโอเคเนาะงสามีบัวบีขี่ตัวเมย์ยันไต้เล่ห์มันยอดดิสามีบ,วบวมัว,บ,วบีขี่ตัวเมยสุดาบลูจอเล่ สูรสามีเวจะเราสอบสอบสระสามีเว็บก็ลาพิบายนาอสอบเพเนาะสามีเวอบที่สูรเลาสอบสุดอตรงลาพิปายเนาสอบเสร็จแล้วจะไปเที่ยวที่น่ามาสานี่ยาทำลาพิปายนาอสอบสราสามีเวอบที่ราก็ลาพิายเนสอบสอบเสร็จแล้วจะไปเที่ยวสุรุเชิสามีเว ဒီဘီပြီးသွားရင်ကြပြည်ထည့်လေသွားမယ်ဆိုတော့အိဗဲပါတယ်တနေ့လောနားလည်မယ်လို့ထင်ပါရနော်โอเคနံပါတ်10အလုတ်ပြီးရင်အိမ်ချက်ချင်းပြန်မယ်အဖမလို့ပြောလဲဆိုတော့လုပ်ငန်းလုပ်ငန်းဆူလာလုတ်ပြီးသွားလို့ပြန်တော့ပြောတာနော်အလုတ်ပြီးသွားပြီးဆိုလို့ရှိရင်လုပ်ငန်းလုတ်ဆင်းမြေကွာပြောချင်တာ เลิกงานแล้วจะกลับบ้านบ่เนาะหนูเลิกงานแล้วจะกลับบ้านเลยสุราก็จะเนาะเอาเปลี่ยนเลิกซิมภูมิ solution ไอ้กูตั้นเปลี่ยนมาสุดะอดิเบยบ่เนาะไอ้กูချက်ชินเปลี่ยนมาสุดะอดิเบยขึ้นไปแล้วเลิกงานแล้วจะกลับบ้านเลยสุราเอาเปลี่ยนลงชินไอ้กูตั้นตัวมาချက်ชินตัวมาสุดะอดิเบยขึ้นไปเนาะงาเลยมาดูทีมมาเลยโอเค เนาะนมาจ้รอช็ดกบีมีดาจูเนสามเอทำอาหารเสร็จแล้วจะกินกับครอบครัวตัวก็จะครอบครัวสุรามิดาจูเปยวราบผิปไเนาะทำอาหารเสร็จแล้วจะกินกับครอบครัวเนาะเช็ดยกบีบอกเนาะมีดาจูเนยมีสามเปส่รดีแบบผิดไปเนาะจานับสัตย์นี่อนเนาะโอเคนับสัต่อุตัวใบีเอเม ตัวตยไอเมสุราชรอแปลงฟันแตงตีชนะของนกแปลงน่าตานชีเดแปลงสุดป้าตายยลาตายย่านิมิวชีเดแปลงป้าตายินลาเดียแปลงองแปลงฟันฟันสุดจะราตัวจารย์ลิวทวเดฟันแปลฟันสุตัวเตยดาวดอที่ปาแปลแปลงฟังแล้วไอเมสุราชรอนอนจะนอนจะนอนสุไอเม แปลนฟันแล้วจะนอนโซลูชีตัวใมวเีเอเมสูเรอะไิดไ้นะแกเราสนบบนนาะจีเนมลูทิมาไดจีนเนจะมลูทิมาได้ยูยูไฟนี้อะเลาไปจะนอนาอะไรองเมาเน่เอาจีเนม่ลูทิมาได้บ,า,ดบายบายติคิวบาขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย